สีเงินนะฮะ ก็ Android เวอร์ชัน15 แน่นอนอยู่แล้วเนาะ smooth ขึ้นนะครับเนี่ยเวลาเราปัดปุ๊บลุกเลิก ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ผมเบสอีกแล้วนะครับนะก็วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องนะครับแล้วก็ preview กันนะครับก็ตามชื่อคลิปนะครับผมหลายๆคนคงจะเห็นอยู่แล้วเนาะก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ
Okay.
Poco F7 Pro นะครับก็ผมเพิ่งได้มาเลยเพิ่งแบบว่าเปิดตัวปุ๊บซื้อปั๊บนะครับก็ เปลี่ยนมือถืออีกแล้วนะก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว จบสำหรับผมนะจากดูสเปคมานะครับอันนี้ไม่ได้ลองใช้จริงๆนะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวจบแหละนะฮะเพราะว่าซื้อมาเองด้วยนะรีวิวแบบบ้านๆเนาะก็เดี๋ยวนี้แกะกล่องกันก่อนนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้ามารีวิวเต็มๆกันอีกทีนะครับก็ไปลุยกันเลยนะครับก็ ตัวนี้นะครับ Poco F7 Pro นะครับก็เขาเปิดตัวมานะครับพร้อมกับ Poco F7 Ultra นะครับตัวนี้จะเป็น Pro นะครับตัวนี้สเปคก็จะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะฮะจะไม่ใช่ตัว Ultra นะตัว Ultra นั่นก็จะเป็นตัวท็อป นะครับจะเป็น 8 Elite นะฮะมาดูพร้อมกันเลยอันนี้ก็คือแกะพร้อมกันเลยนะฮะถ้าว่าของไม่ตรงปกหรืออะไรนี่เราจะได้รู้พร้อมกันเลยนะครับ ชุบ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  ตามสไตล์ Poco นะครับก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับกล่องสีเหลืองๆแบบนี้นะครับนี่ ตัวเครื่องนะก็ เดี๋ยวเอาตัวเครื่องออกมาก่อนแล้วกันนะมาเปิดเครื่องก่อนเลยนะ หัวชาร์จ90 วัตต์นะครับผมแล้วก็สายชาร์จเนาะก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ สีเงินนะ ผมเลือกมาเป็นสีเงินนะฮะมีอยู่3สีนะ Poco F7 นะฮะมี3สีก็จะเป็นสีฟ้าสีดำสีเงินนะครับอันนี้ผมเป็นสีเงินนะครับจะเปิดเครื่องไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันนะครับ นิ่งนานเชียก็เปิดมาตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะ นี่เคสโอ้โห เคส นี่คู่มือนะฮะไว้ทีหลังเลยคู่มือ เฮ้ยเคสสีดำว่ะนะฮะนี่ โอ้มีสกรีน Poco ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังโอ้ เฮ้ยเคสนี่เขาทำมาดีนะนี่ เนื้อจะแบบมันๆหน่อยนะครับข้างในก็ เฮ้ยดีเลยอะแต่ว่าแน่นอนอะมันเป็นแบบซิลิโคนยางเนาะมันจะเป็นแบบอ่อนๆหน่อยนะฮะ ก็ผมว่าดีกว่าเคสใสนะเพราะว่าเคสใสเนี่ยเขาจะค่อนข้างเหลืองนะฮะเวลาใช้ไปนานๆนี่โอ้ยสวยว่ะ
Okay.
โอเคนะครับเดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูกันนะครับว่าประมาณไหนนะครับ โอเค นี่โอ้ย เรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับโอ้โหสุดยอดเลย เฮ้ยสวยนะเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่าแบบ ดูเรียบๆไปเลยนะครับแบบมือถือแบบว่าไม่ได้แบบดู gaming จ๋าเท่าไหร่นะครับเป็นมือถือที่แบบดูแบบว่า พกพาไปไหนก็ได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยแบบที่ว่าไม่ต้องแบบว่าเอ้ยหน้าตามัน gaming เกินไปอะไรแบบนี้นะครับเฮ้ยดีเลยอะ่ะ นี่ มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องเสร็จพอดีนะครับ Hyper OS นะฮะเป็น Hyper OS ตัวใหม่เนาะ อุ้ย รู้สึกว่าฟิล์มจะหนืดนะฟิล์มคงจะเป็นฟิล์มแถมโรงงานมาหลังจาก setting เสร็จแล้วนะโอ้โหจอขอบบางมากนะครับที่สังเกตได้เลยนี่ ขอบบางมากนะฮะ อันนี้ถ้าแสงสะท้อนขออภัยด้วยนะฮะ ก็สไตล์ Poco นะครับก็จริงๆ UI ของเขาไม่ได้มีอะไรมากมายโหลื่นปี๊ดเลยข้อมูล Poco F7 Pro ของผมเป็น RAM 12 ROM 256 นะครับ ก็ Android เวอร์ชัน15 แน่นอนอยู่แล้วเนาะใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ HyperOS 2.0.3.0 นะครับอ้าว Full HD Plus เนาะสามารถปรับได้เป็นแบบ 2K นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบ 2K เนาะแต่ว่า ผมจะไม่ปรับเป็น 2K แล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆผมมองไม่ออกเท่าไหร่
Okay.
Refresh Rate ค่าเริ่มต้นโอเคกำหนดเองได้นะครับปรับได้ 60 กับ 120 นะครับผมปรับเป็น 120 เลยดีกว่านะฮะรู้สึกว่า feeling ของการสัมผัสการทัชเนี่ย สไตล์รุ่นท็อปนะครับกุ๊ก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 เนี่ยจะเป็นประมาณนั้นนะครับ สำหรับกล้อง สอนอะไรมากมายนะครับนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเลยนะครับแล้วก็ต้องดูที่วิดีโอกันก่อนนะครับบางคนซีเรียสเรื่องวิดีโอ 1080 60 ถ่ายได้นะครับ ความละเอียดสูงสุดถ่ายได้ 8K โอ้24 เฟรมนะครับ 8K 24 เฟรมแต่ถามจริงว่า คุณได้ใช้จริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับผมผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับวิดีโอ 8K นะครับ อุ้ยเสียงชัตเตอร์นะครับเพราะมาก โอ้ยเฮ้ยกล้องเซ็นเซอร์ดีนะเนี่ยกล้องหลักอะทำเล่น โหมดบุคคลนี่ ถ่ายได้2ระยะนะครับถ่ายได้ จะเป็นระยะ24มิลนะครับระยะหลักนะครับแล้วก็ระยะซูมเข้าไปอีกหน่อยนึงจะได้ประมาณ35มิลลิเมตร นะครับ wide ได้ ultra wide ประมาณนี้นะครับบุคคล กลางคืนสามารถถ่าย ultra wide กลางคืนได้ด้วยนะครับเห็นบล็อกกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องแค่2ตัวนะครับแล้วก็พวกเซ็นเซอร์IR Blaster ที่ว่าเอาไว้ใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าแทนรีโมทอะไรอย่างเงี้ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่รู้มาใส่ทำไมตรงนี้นะ ลำโพงนะครับก็เหมือนจะไม่ได้มีด้านบนด้วยนะ ด้านลำโพงน่าจะย้ายไปอยู่ในนี้ในรูนี้นะครับรูสนทนารวมกันไปเลยนะครับด้านล่าง Type C ใส่ได้กี่ซิมนะ เฮ้ยเสียบรูผิดนั่น ผมว่าแล้วนะฮะรูตรงนี้เป็นรูไม้นะครับ ผมเสียบผิดไปแล้วหนึ่งที ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ผมพลาดไปแล้วหนึ่งที ซื้อโทรศัพท์ทีไรผมก็จะพลาดแบบนี้ทุกทีเลย นี่นะครับ ใส่ได้2ซิมนะครับผมนี่2ซิม เหมือนจะเพิ่ม SD card ไม่ได้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแกะกล่องพรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวเต็มๆ ใช้งานจริงๆ รีวิวบ้านๆนะครับ ก็ ตัวนี้เครื่องนี้ซื้อเองด้วยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมเบสลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม